สีขาวครับปูสามเบี้ย ฝั่งสีแดงเสริมโคนเข้ามากลางกระดาน สีขาวจึงเดินเบี้ยริม สีแดงเปิดฉากกิน สีขาวใช้เรือเข้าโจมตี จากนั้นสีแดงขึ้นม้าเทียม สีขาวจึงดันเบี้ยเข้ามา สีแดงเลือกที่จะถอยเม็ด สีแดงทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนขาวถอยหลบ สีแดงดันเบี้ยคู่ริม สีขาวดันเบี้ยเข้ามา สีแดงทิ่มสวนกลับไป สีขาวจึงกิน สีแดงกิน สีขาวใช้โคน สีแดงกินอีก สีขาวถอยโคนไล่เรือ สีแดงถอยเรือกลับ สีขาวเอาเรือมาจับ ฝั่งสีแดงดันโคน สีขาวใช้เรือกิน สีแดงใช้เรือกินแลก สีขาวใช้เรือกินอีกครั้ง ฝั่งสีแดงเข้าโจมตีที่เม็ด สีขาวเอาเรือมากดเม็ด ฝั่งสีแดงตีรุกจับม้า สีขาวใช้ขุนผูก สีแดงรุกซ้ำ สีขาวใช้ม้าบัง สีแดงขยับขุนไล่เรือ สีขาวครับผมใช้เรือกินเม็ดครับ ฝั่งสีแดงใช้ขุนกิน สีขาวจึงใช้ม้ากินโคน ฝั่งสีแดงขยับไล่ม้า สีแดงครับผม ลุก สีขาว หลบ สีแดงตามมาลุก สีขาว หลบ สีแดงลุกอีกครั้ง สีขาวไม่เดินซ้ำตาเดิม สีแดงก็ยังคงตีลุก สีแดงครับได้ใช้ม้ากินเบี้ย ฝั่งสีขาวขยับเบี้ย สีแดงครับ ตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงรุกอีก สีขาวหลบ สีแดงเอาเรือจับม้าครับ สีขาวเอาเบี้ยหงายผูก สีขาวเอาโคนเข้าโจมตี ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวรุก สีแดงหลบ สีขาวขยับม้า สีแดงตีรุก สีขาวจึงทิ่มรุก สีแดงหลบ สีขาวขยับขุน สีแดงตีรุก สีขาวใช้โคนกินรุก สีแดงขยับอยู่ข้างโคน สีขาวถอยรุก สีแดงหลบ สีขาวตีรุก สีแดงถอยลง สีขาวใช้โคนบีบพื้นที่ สีแดงขยับขุน สีขาวเอาม้าตามเข้ามา สีแดงตีรุกขัดจังหวะ สีขาวใช้ขุนจับม้าจับเรือ สีแดงขยับม้า สีขาวกินเรือ สีแดงขยับขุน สีขาวกินม้า สีแดงขยับขุนครับ สีขาวเอาม้ามาล็อก สีแดงจึงขยับหลบ สีขาวบีบโคนกลับมา สีแดงขยับ สีขาวถอยม้า สีแดงขยับขุน สีขาวเอาม้ามาล็อกไว้ สีแดงเดินเข้ามา สีขาวถอยม้า สีแดงกลับมาที่เดิม สีขาวจึงปิดเกม รุกจน